สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังโดยลุงสรณ์ จะนำเรื่องราวของการเสียดินแดนของไทย ให้กับชาติต่างๆ ที่ เราอาจจะมองว่า เป็นการรุกราน เป็นการเข้ามาเบียดบังเอาแผ่นดินของคนไทยไปนะครับ แต่ว่าอยากให้ลองฟังเด็กใจที่เป็นกลางสักนิดหนึ่ง นะครับ เราเสียไปทั้งหมด 14 ครั้งด้วยกัน นี่ก็จะไล่เลียงให้ฟังว่า แต่ละครั้งนี้ เสียไปให้ใครเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับ ครั้งที่ 1 ครับ เสียเกาะหมาก คนไทยเรียกเกาะนี้ว่าเกาะหมาก แต่ว่า คน เจ้าของดั้งเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าปีนังนะครับทุกวันนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นปีนังอยู่เนาะ เสียให้กับประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2329 เป็นพื้นที่ 375 ตารางกิโลเมตรนะก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับนะ ประมาณเกิดขึ้นก็สมัยรัชกาลที่ 1 ครับ เกิดจากว่าพระยาไซบุรี ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเจ้าเมือง ที่เกาะหมากเนาะให้อังกฤษเนี่ยเช่าเกาะหมาก เพื่อที่หวังว่าจะให้อังกฤษนะครับนะ คุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของเจ้าพระยา ไม่ใช่ขออภัย จาก กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าท่านบุญมานะครับซึ่งยกทัพมาไปจัดระเบียบหัวเมืองปากใต้ ครั้งนั้นก็ พญาไซบุรีก็คงจะ ทำผิดอะไรสักอย่างนะครับเนาะ ก็เลย ไม่คือจะว่าผิดก็คงไม่ผิดหรอกแต่ว่าแต่เดิมเนี่ย เกาะหมากหรือว่าปีนังเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไทยไม่ได้เป็นของไทยโดยตรง เชื้อชาติที่นั่นก็เป็นเชื้อชาติเป็นพวกชาว มาลายู ทีนี้เขาก็ไม่อยากจะขึ้นอยู่กับไทยนะครับนะจึงตัดสินใจที่จะให้อังกฤษเนี่ยคุ้มครองนะเพื่อเมื่ออังกฤษคุ้มครองปั๊บนะทาง กรุงเทพซึ่งส่ง กรมพระราชวังบวรสถานมงคลลงไปจัดการหัวเมืองปากใต้นี่ก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วโดยศักยภาพอาวุธอะไรต่างๆนี่นะครับนะเราสู้อังกฤษไม่ได้นะก็ในที่สุดก็ เกาะหมากก็ต้องตกเป็นของอังกฤษไปนะครับ ครั้งที่2ครับเราเสียมริดทวายแล้วก็ตะนาวศรีให้กับพม่า เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2336 อันนี้ค่อนข้างเยอะเป็นพื้นที่ถึง 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เช่นเดียวกัน แต่เดิมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับนะเป็นพื้นที่ที่คนไทย ยึด <laughs> ว่าจริงๆเนาะเป็นของคนไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับไทยมาเรื่อยจนผ่านอยุธยา จนถึงรัตนโกสินทร์ถึงรัชกาลที่1นี่แหละนะ ทีนี้ก็ ครั้งนั้นนะครับมังสัจจาเจ้าเมืองทวายเนี่ยเป็นไส้ศึกให้พม่าจะว่าเป็นไส้ศึกก็ ไม่เชิงเนาะเพราะว่า มังสัจจานี่ก็เป็นชาวพม่าอยู่แล้ว <laughs> ก็เขาก็ต้องช่วยประเทศเขาใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่มริดทวายตะนาวศรีเนี่ยตรงนี้ก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นคนพม่าไม่ใช่เป็นพม่าเป็นมอญนะแต่ดั้งแต่เดิมเขาตรงเนี้ยเป็นชาวมอญทั้งหมดนะครับ ซึ่งมอญเองได้ก็ได้รวบรวมเป็นประเทศเดียวกับพม่าไป ประมาณตั้งแต่ อยุธยาตอนต้นๆนะครับตั้งแต่สุโขทัยตอนปลายๆต่ออยุธยาตอนต้นๆโน่นนะครับนะแต่ว่าในส่วนของมริดทวายตะนาวศรีเนี่ยเป็นของสุโขทัยนะครับเรา ผนวกเอาไว้เป็นของเราตั้งแต่ สมัยมักกะโทอะไรโน่นนะครับนะ ทีนี้ก็ ครั้งนั้นเนี่ยนะครับนะเมื่อมังสัจจาเนี่ยเข้ากับพม่าซึ่งก็มันก็ต้องเข้าอยู่แล้วเพราะเป็นพวกเขาเนาะ รัชกาลที่1ก็ไม่สามารถตีเอาคืน ได้เราก็ต้องเสียพื้นที่ถึง 55,000 ตารางกิโลเมตรไปนะครับนะก็สร้างความไม่พอใจให้กับ เพราะว่าคนทวายเนี่ยไม่พอใจกองทัพไทยเนาะคนไทยที่ไปยึดครองพื้นที่ตรงนั้นนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนั้นเองจะว่าไม่พอใจก็ไม่เชิงนะครับเพราะตรงนั้นนะส่วนใหญ่เป็นคนมอญนะครับไม่ใช่คนพม่ามอญเองก็ไม่ได้อยากขึ้นกับพม่านะครับนะแต่เผอิญว่าพม่านั้นไปยึดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับนะ ไปพยายามจะยึดมาตั้งแต่จนเกิดสงครามในเรื่องของราชาธิราชนะครับนะทีนี้ก็ ตรงนี้ก็กลายเป็นว่า ขึ้นไปอยู่กับพม่าโดยตรงทีนี้สาเหตุทั้งหลายเนี่ยที่ทำให้เราเสียทั้งมริดทวายตะนาวศรีแล้วก็ เกาะหมากหรือว่าปีนังในสมัยร.1เนี่ยนะครับอันเนื่องมาจากว่าตอนนั้นน่ะบ้านเมืองกำลังวุ่นวายด้วยว่ารัชกาลที่1เนี่ยนะครับนะ ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ใหม่ๆเลย กำลังบ้านเมืองกำลังวุ่นวายเพราะว่ายังมีกลุ่มที่จงรักจะภักดีต่อ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่มากนะทีนี้ก็คงจะจัดการวุ่นวายอยู่กับทางนี้นะครับนะไม่สามารถที่จะไปเอาจริงเอาจังกับทางโน้นได้นะกว่าจะราบคาบเรียบร้อยทางนี้ได้นะทางโน้นก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะเขาเรียกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะแล้วนะครับเนาะอ่ะ ครั้งที่3ครับเสียบันทายมาศนะหรือว่าเมืองฮาเตียนให้กับฝรั่งเศสนะก็ เป็นในส่วนของเขมรนะครับเมื่อพ.ศ. 2353 ครับนี่ตรงกับสมัยรัชกาลที่2ครั้งที่4เสียแสนหวีเมืองพงเชียงตุงนะครับนะอันนี้เขตพม่าติดต่อกับจีนนะก็เสียให้พม่าเมื่อปีพุทธศักราช 2368 เป็นพื้นที่ถึง 62,000 ตารางกิโลเมตรนะซึ่งตรงนี้เนี่ย จะว่าเสียก็ต้องเรียกว่าเสียนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นชาวไทยใหญ่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่นะครับแล้วก็เขาก็ ยอมที่จะเป็นคนไทยเสียมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะไปเป็นพม่าเนาะ พวกนี้จึงเรียกตัวเองว่าไทยใหญ่นะครับ จริงๆพวกเรานี่ไทยน้อยนะไม่ใช่ไทยใหญ่นะพวกเรานี่เป็นไทยน้อยนะพวกเขาเป็นไทยใหญ่แล้วก็มีบางส่วนที่ หนีศึกหนีตายมาแล้วก็มาตั้งอพยพรกรากนะกันอยู่แถวพะเยาแถวแพร่แถวน่านเนี่ยครับนะพวกนี้เป็นไทยใหญ่หรือว่าบางคนก็เป็นไทยยวนนะครับอย่างลุงสอนนี่นะสืบไปสืบมาดั้งเดิมเลยนะนามสกุลมีสุขที่ลงมาจากแพร่จากน่านจากพะเยาเนี่ยนะครับนะก็เป็นไทยใหญ่เหมือนกันลุงสอนก็เป็นไทยใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าก็ลงมาอยู่ทางนี้ซะเป็นร้อยปีแล้วก็ลืมรากลืมฐานไปแล้วนะครับนะก็เป็นคน แถวนี้ไปแล้วนะพูดง่ายๆนะเป็นคนไทยเต็มตัว 100% ไปหมดแล้วไม่มีไทยใหญ่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าในส่วนลึกๆของวัฒนธรรมนั้นก็ยังมีอยู่บ้างนะเท่านั้นเองแต่ส่วนตัวลุงสอนนี่ไม่มีแล้วนะครับตั้งแต่พ่อแต่ปู่ก็ไม่เห็นพูดถึงกันแต่ว่าลุงสอนนี่นะไปสืบมาเองว่า เป็นยังไงมายังไงเพราะว่าได้คำบอกเล่าจากพ่อจากปู่ว่าอพยพมาจากแถวพะเยานะก็พอดีไปรู้จักน้องคนหนึ่งนะที่อยู่ที่พะเยาเป็นครูก็บอกว่าเขาเป็นไทยใหญ่พวกมีสุขทั้งหมดนั่นแหละเป็นไทยใหญ่ <laughs> นะครับนะนามสกุลมีสุขทั้งหมดนั่นแหละนะอ้าวเป็นซะอย่างนั้นนะครับนะมีสุขเฉพาะฝ่ายเหนือนะยังมีสุขที่เป็นกลุ่มใหญ่ทางนครศรีธรรมราชโน่นอีกนะครับอันนั้นก็น่าจะเป็นนามสกุลเหมือนกันเฉยๆแต่คงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับนะอ่ะทีนี้ครั้งที่4นี่เสียอะไรบ้างเสียแสนหวีเมืองพงเชียงตุงให้กับพม่านะเป็นพื้นที่ถึง 62,000 ตารางกิโลเมตรสมัยรัชกาลที่3นะครับนะแต่เดิมเนี่ยเราได้ดินแดนส่วนนี้มาในสมัยรัชกาลที่1โดยพระเจ้ากาวีละเนี่ยยก ขึ้นไปตีมาแล้วก็นำมาขึ้นอยู่กับไทยนะครับเป็นเวลาถึง20ปีแต่ทีนี้ว่าเป็นดินแดนที่ไกลเนาะไกลมากแล้วก็ คือการดูแลเนี่ยมันไม่ทั่วไม่ถึงกันอีกทางก็เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ขึ้นที่เวียงจันทร์นะครับ รัชกาลที่3นี่ก็ต้องไปปราบปรามกบฏ เจ้าอนุวงศ์ที่เวียงจันทร์นะครับนะก็เลยทำให้ต้องเสียดินแดนทางนี้ไปนะอีกอย่างนึงก็ทางใต้นี่ก็เกิดกบฏที่เมืองกรันตันเมืองไซบุรีอีกนะเป็นโอ้มันพ่วงหน้าพะวงหลังหลายที่หลายทางเนาะในที่สุดนะครับนะ พม่าโดยความคุ้มครองของอังกฤษนี่นะก็ได้เมืองเชียงตุงเมืองพงเมืองแสนหวีไปนะครับเราก็เสียไปนะเมื่อปีพ.ศ. 2368 ครับ ครั้งที่5ฮะเสียรัฐเปรักหรือว่าทุกวันนี้เรียกว่ารัฐเประซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งเป็นรัฐหนึ่งนะอยู่ใน มาเลเซีย เป็นเขตติดต่อกับ ชายแดนภาคใต้ของเราเนาะเมื่อปีพ.ศ. 2369 ครับในสมัยรัชกาลที่3เป็นการสูญเสียที่เขาบอกว่าเป็นการทำร้ายจิตใจ มากนะเพราะว่า ครั้งที่5นี่นะครับนะห่างจากครั้งที่4เนี่ยไม่ถึงปีครับนะจาก ปี 68นะมาเสียในปี 69 อีกซึ่งมันคงจะเป็นปลายปีต่อกันเนี่ยนะไม่ถึงปีนะครับนะก็เสียไปอีกเป็นครั้งที่5นะทุกวันนี้ก็เป็นประเทศมาเลเซียนะเป็นรัฐหนึ่งนะเป็นรัฐที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะในมาเลเซีย ก็แต่เดิมก็เป็นของเขานะครับ ครั้งที่6ครับเราเสีย12ปันนาให้กับจีนเมื่อวันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช 2393 เป็นพื้นที่มากถึง 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยพี่น้องนะเป็นดินแดนอยู่ในมณฑลยูนานตอนใต้ของประเทศจีนเห็นไหมครับนะเป็นของเราก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในมณฑลยูนานครับนะก็เรียกว่าเมืองเชียงรุ้งนะทุกวันนี้ก็ยังมีศิลปะพวกประติมากรรมพระพุทธรูปอะไรเงี้ยนะครับนะยังมีหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยที่มาในสมัยเชียงรุ้งยังขึ้นเป็นของไทยอยู่นะครับนะมีพระพุทธรูปมีอะไรอย่างนี้เนาะก็ยังมีศิลปะเล่นกันอยู่ในกลุ่มคนไทยถึงจะมีน้อยแต่นั่นก็จะแสดงให้เห็นว่าเมืองเชียงรุ้งเคยขึ้นอยู่กับคนไทยนะครับนะ สมัยรัชกาลที่1เนี่ยทีนี้ก็เกิด แย่งชิงราชสมบัติกันเองครับในเชียงรุ้งก็คือระหว่าง ในเมืองเชียงรุ้งเนี่ยครับนะแย่งกันราชสมบัติกันทีนี้เจ้าแสนหวีฟ้ามหาอุปราชนี่นะครับนะหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของรัชกาลที่3ก็ทำให้รัชกาลที่3นี่ทรง ก็คือพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่เมืองลำปางลำพูนไปตีเชียงตุง แล้วก็จะ เลยไปตีเชียงรุ้งแต่เผอิญว่าตีไม่สำเร็จครับเพราะว่ามันเกิดความไม่พร้อมไม่เพียงกันนะไม่สามัคคีกันในกองทัพไทยเรานี่แหละนะเพราะว่าแม่ทัพนี่ก็ต่างคนก็ต่างเก่งว่างั้นนะเนาะไม่ฟังกัน สมัยการที่4ครับได้ให้กรมหลวง วงศาธิราชสนิทนะกรมหลวงวงศาธิราชสนิทซึ่งเป็นต้นตระกูล สนิทวงศ์นะสนิทวงศ์ณอยุธยานี่แหละนะยกทัพ ไปตีเชียงตุงครั้งที่2ก็เหมือนเดิมครับนะไม่สำเร็จก็ทำให้เมืองเชียงตุงเนี่ยตกเป็นของจีนเบ็ดเสร็จไปเลยนะสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พ่อแก่นี่เนี่ยไป รบที่เชียงตุง ไปรบที่เชียงตุง ไปอยู่ที่นั่นเขาบอกคนไทยคนที่นั่นก็พูดไทยเนี่ยคนที่เชียงตุงก็พูดไทยนี่แหละนะครับนะคนไทยเนี่ยก็มีบางส่วนที่ไปรบที่นั่นก็มีบางคนก็ไปรบบางคนก็ ขนวัวขนควายไปให้เป็นเสบียงกลางอะไรเงี้ยนะ นี่นะพ่อแก่เล่าให้ฟังเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องของวิชาอาคมนะครับ ครั้งที่7ครับเสียเขมรแล้วก็เกาะต่างๆอีก6เกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่15กรกฎาคมพุทธศักราช 2410 ครับเป็นพื้นที่ถึง 124,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่4เนาะฝรั่งเศสได้บังคับให้เขมรนะครับทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส บังคับฝรั่งเศสให้มาอยู่ใต้การคุ้มครองของฝรั่งเศสนั่นแหละนะครับนะบังคับเขมรไม่ใช่บังคับฝรั่งเศสหลังจากนั้นก็ดำเนินการทางการทูตกับไทยนะขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรยวนแล้วก็ไทยนะก็ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้นี่ประจวบเหมาะกับขณะนั้นนะพระปิ่นเกล้านะครับนะพระปิ่นเกล้าเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่2ขึ้นครองราชย์คู่กับรัชกาลที่4นะครับ ซึ่งแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพเรือด้วยนะท่านก็สวรรคตนะ ไทยจึงว่าอ่อนแอลงเนาะปกติถึงไม่สวรรคตไม่อ่อนแอก็ทัพเรือไทยเราก็สู้ของฝรั่งเศสไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะก็ยิ่งเสียแม่ทัพก็ยิ่ง ขวัญเสียกันไปใหญ่นะฝรั่งเศสก็ถือโอกาสนี้แหละครับนะ บังคับให้เขมรเนี่ยทำสัญญาแล้วก็บังคับไทยด้วยนะครับนะ เขมรก็ต้องได้รับความอารักขาหรือว่าความคุ้มครองจากฝรั่งเศสในช่วงนี้เองอังกฤษฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันครับนะว่า เอาประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนรัฐกันชนนะเอาแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตัวแบ่งกั้น นะระหว่างอาณาเขตของ ฝรั่งเศสกับอังกฤษอังกฤษเอาฝั่งตะวันตกก็คือพม่าฝรั่งเศสเอาฝั่งตะวันออกก็คือลาวเขมรเวียดนามกัมพูชาแถวนี้นะครับนะทีนี้ก็ แหมมันแบ่งกันไม่ถามเราเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็ แบ่งกันไว้อย่างนั้นนะครับนะแต่ว่า พยายามจะเอาไทยแต่เอาไม่ได้นะครับได้ไปแต่รอบข้างไปทั้งหมดไอ้ประจวบเหมาะกับมาตรงกับสมัยรัชกาลที่5ซึ่ง เสด็จไป เจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าซาที่ ยุโรปนะครับคือรัสเซียเนี่ยถึง2ครั้งครั้งนั้นเนี่ยพระเจ้าซาเนี่ยนะครับนะส่ง รูปที่ทรงฉายร่วมกับรัชกาลที่5ของเราเนี่ยไปตีพิมพ์ที่ประเทศอังกฤษ ว่าเพื่อนฉันนะอย่างนั้นนะ ว่าพระจุลจอมเกล้าเนี่ยรัชกาลที่5เนี่ยเป็นเพื่อนของฉันประกาศอย่างนี้เลยว่าเป็นเพื่อนของฉันนะตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเลยก็ครั้งนั้นก็อังกฤษฝรั่งเศสก็เลยไม่กล้าที่จะ ดึงดันอะไรกับไทยมากนักนะครับนะเพราะว่า เกรงใจ รัสเซียนะครับก็ทำให้เมืองไทยเนี่ยรอดไปแต่ว่าแผ่นดินที่อยู่รอบข้างทั้งหมดนี่นะครับนะก็ถูกอังกฤษมั่งฝรั่งเศสมั่งนะ แบ่งเค้กกันไปเนาะ ครั้งที่8ครับเราเสีย12จุไทยก็คือมีเมืองไลเมืองเชียงค้อนะครับให้กับฝรั่งเศสเมื่อ22 ธันวาคมพุทธศักราช 2431 เป็นพื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตรนะก็ตรงกับสมัยรัชกาลที่5เนาะ เกิดพวกฮ่อนะก่อกบฏทางฝ่ายไทยก็จัดกำลังไปปราบถึง2กองทัพด้วยกันแต่ว่า เหมือนเดิมมาแหละนะครับนะเป็นการปฏิบัติการที่2กองทัพนี่ก็เป็นอิสระแก่กันไม่ขึ้นแก่กันนะก็เลยขาดความสามัคคีกันนะครับนะในที่สุดเราก็เสียเมืองไลเมืองเชียงค้อนี่แหละนะให้กับ ฝรั่งเศสนะทีนี้ก็ฝรั่งเศสเนี่ยโดยการยึดเข้าไปในพื้นที่แล้วอ้างว่ามาช่วยคนไทยปราบฮ่อนะมาช่วยคนไทยปราบฮ่อแต่หลังจากปราบฮ่อได้แล้วเนี่ยนะฝรั่งเศสก็ไม่ได้ยกทัพออกมาจากเมืองไลนะทีนี้แถมก็ไปทำบังคับไทยให้ทำ สัญญากันที่เมืองแถงนะครับนั่นก็คือเบียนฟูเนี่ยยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและก็เมือง เสียงค้อนะครับนะก็เป็นอันว่าเรียบร้อยโรงเรียนฝรั่งเศสนะครับนะเสร็จเขานะ ครั้งที่9ครับ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวินก็คือแถวพม่าเนาะมี5เมืองด้วยกันนะมี5เมืองเงี้ยวนะพวกเงี้ยวกับ13เมืองกะเหรี่ยง ก็ให้กับอังกฤษไปสมัยกันที่5นะครับเมื่อวันที่27ตุลาคมพุทธศักราช 2435 นะเป็นการสูญเสียทั้งด้านยิ่งใหญ่มากเลยล่ะนะทั้งในด้านรัฐศาสตร์คือการปกครองด้านเศรษฐกิจนะโดยเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันเป็นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นะก็ทำให้พวกอังกฤษเนี่ยเปิดโอกาสเลยเนาะให้พวกอังกฤษเนี่ยนะเข้ามาเปิดบริษัททำป่าไม้กันโอ้เป็นล่ำเป็นสันครับสมัยนั้นนะ ครั้งที่ 10 ครับเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงคืออาณาจักรล้านช้างซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศลาวนั่นแหละนะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมพุทธศักราช 2436 ครับ เป็นพื้นที่ถึง 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ของเรานี่แหละนะก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ได้มาตั้งแต่สมัยพระนเรศวรเนาะทีนี้ก็ต้องให้ฝรั่งเศสตามสัญญานะเพราะว่า <coughs> ฝรั่งเศสเนี่ยเรียกเอาเงินจากไทย1 ล้านบาทครับสมัยนั้นไม่ใช่น้อยนะเป็นค่าเสียหายที่เราเนี่ยไปรบกับเขาแล้วเราก็แพ้นะก็เสียค่าประกันว่า ไทยเนี่ยจะไม่รบกับเขาอีกแล้วก็ทำไปทำมาก็ต้องเสียตามสัญญาค่าเหมือนเขาเรียกว่าค่าปฏิกรณ์สงครามเนาะถึง3 ล้านบาทนะครับนะก็ยังไม่พออีกฝรั่งเศสก็ได้ส่งทหารเนี่ยมายึดเมืองจันทบุรีเมืองตราดเอาไว้ถึง15 ปีนะครับนะก็สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับไทยเป็นที่สุดเลย ในที่สุดนะครับนะได้ข่าวว่านะพวกเจ้านายฝ่ายในทั้งหลายเนี่ยคือพวกผู้หญิงเนี่ยนะครับนะพวกเป็นเมียเจ้าพวกแม่พวกอะไรเงี้ยนะที่เขาเรียกอยู่ฝ่ายในก็คือผู้หญิงเนาะต้องขายเครื่องประดับเครื่อง สนิมทิมพาพรทั้งหลายนะครับถนิมเขาเรียกถนิมพิมพาพรนะไม่ใช่สนิมนะถนิมพิมพาพรนะขายแล้วเพื่อเอาเงินนี่นะครับนะมาช่วยรัชกาลที่5นี่แหละนะครับนะไปช่วยจ่ายให้กับฝรั่งเศสครั้งนั้นก็ได้นำเงินถุงแดงออกมานะเงินถุงแดงนี่ก็คือเงินที่รัชกาลที่3เนี่ยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ทรงหามาด้วยพระองค์เองนะครับโดยการค้าขายทางสำเภากับจีนเป็นส่วนใหญ่นะได้เงินเก็บไว้จนท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยนะครับนะเงินนี้ท่านก็สั่งเอาไว้ว่าให้เอาเก็บไว้เผื่อเวลาฉุกเฉินแต่จะได้เอาออกมาใช้ว่าอย่างนั้นก็ในที่สุดนะครับนะเงินถุงแดงนี่ก็ถูกขนออกมานะเพื่อใช้เป็นค่าปฏิกรณ์สงครามให้กับฝรั่งเศสเนาะแล้วก็เสียเงินแล้วก็ยังเสียพื้นที่อีกนะครับนะก็เสียลาวทั้งประเทศนั่นแหละให้ไปในครั้งที่10นี่นะครับครั้งที่11ครับเสียดินแดนตั้งฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรง ข้ามเมืองหลวงพระบางดินแดนตะวันออกทางของน่านนะก็คือแถวจำปาสักแถวไซยบุรีนี่นะครับนะให้กับฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อวันที่12พฤษภาคมพุทธศักราช 2446 ครับเป็นพื้นที่ถึง 25,500 ตารางกิโลเมตรนะสมัยรัชกาลที่5นี่แหละนะครับนะไทยทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อขอให้ฝรั่งเศสเนี่ยคืนจันทบุรีแล้วก็ เมืองตราดเนาะให้ฝรั่งเศสเนี่ยถอนออกจากจันทบุรีแล้วไปยึดเมือง ก็ไปยึดเมืองตราดไว้แทนจันทบุรีอีก5 ปีนะครับนะแล้วเมื่อฝรั่งเศสเนี่ยได้หลวงพระบางแล้วก็ยงยุคลุกล้ำแถวบ้านนาดี ด่านซ้ายเนี่ยจังหวัดเลยเนี่ยก็ยังเอาศิลาจารึกนะที่พระธาตุศรีสองลักษณ์ไปด้วย จารึกหลักนี้เนี่ย เป็นจารึกสัมพันธไมตรีระหว่างพระมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าล้านช้างร่มขาวนะครับว่าจะไม่รุกรานแก่กันนะครับนะก็ถูกฝรั่งเศสเอาไปก็ทุกวันนี้ได้คืนหรือยังก็ไม่ทราบนะครับนะลุงสอนก็ว่าเดี๋ยวจะลองตามดูเนาะสืบข่าวดูกันต่อไปว่าเขาได้ขอได้ทวงคืนกันมาแล้วหรือยังหรือไปสูญไปหายแต่เมื่อไหร่นะครับนะการสร้างเจดีย์ศรีสองลักษณ์เนี่ยก็คือเป็นพยานหลักฐานว่าทางไทยอยุธยาตอนนั้นเนี่ยนะครับนะกับ ล้านช้างเนี่ยจะไม่ลุกลานแก่กัน นะครับจะไม่ ทำอะไรกันนะโดยเอาพระเจดีย์ศรีสองลักษณ์นี่นะครับนะเป็นตัว ครั้งที่12ครับเราเสียมณฑลบูรพานะก็คือฝั่งตะวันออกเนาะก็มีเมืองพัตบองเสียมราชศรีโสพลอันนี้อยู่ในเขตของเขมรครับให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 23 มีนาคมพุทธศักราช 2449 ครับเป็นพื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตรนะในสมัยรัชกาลที่ 5 อีกนั่นแหละนะครั้งนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมทุกบางคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมรัชกาลที่ 5 เสียพื้นที่เยอะจังนะครับนะคือครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่พวกแถวยุโรปเนี่ยนะครับนะเขาออกล่าอาณานิคมกันนะไทยเราเองก็ ไม่พ้นที่จะต้องถูกล่าไปด้วยเหมือนกันนะครับนะการล่าอาณานิคมเนี่ยก็เพื่อที่จะหาตลาดในการขายสินค้าโดยเฉพาะผ้าทอซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกยุโรปก็เห่อตั้งโรงงานทอผ้ากันแล้วหาที่ขายไม่ได้นะครับพอหาที่ขายไม่ได้เนี่ยก็ เที่ยวล่าอาณานิคมเพื่อที่จะปล่อยของนะปล่อยของ <laughs> พูดง่ายๆนะปล่อยสินค้าบังคับซื้อเนาะแล้วอีกด้านหนึ่งก็ เอาวัตถุดิบจาก บ้านเราเมืองเราจากเมืองขึ้นทั้งหลายเนี่ยเอาไปผลิตนะครับแล้วก็เอาผลผลิตที่ได้กลับมาขายให้อีกนะนี่คือ โอ้โหมันเป็นกลโกงมันเป็นการบังคับซื้อบังคับใช้ของพวก ยุโรปในสมัยนั้นนะครับนะเป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนาะ ทีนี้ ไทยนี่ก็ได้ทำสัญญากับฝรั่งเศสนะครับเพื่อ เมื่อเสียพัตบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยสามเมืองนะครับเนี่ยเพื่อแลกกับเมืองตราดแล้วก็เกาะกงด่านซ้ายตลอดจน แลกของอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนไทย ในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทยเนี่ยนะครับนะคือเรามีอำนาจบังคับเขาถ้าทำผิดเนี่ยคือต้องขึ้นศาลไทยว่างั้นเถอะมาไม่ใช่ไปขึ้นกับศาลฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าถ้าไปขึ้นกับศาลฝรั่งเศสนะครับเป็นอันว่าคนไทยก็แพ้หมดละครับนะเพราะขณะนั้นนะครับก็มีจีนยวนนะครับไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมากแล้วไปพึ่งบารมีเขาทั้งนี้ก็เพื่อว่าสิทธิการค้าขายการมีอำนาจเหนือคนไทยในการค้าขายนะฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากเมืองตราดครับแต่ก็ยัง แล้วก็ด่านซ้ายด้วยนะครับนะแต่ว่าเกาะกงเนี่ยไม่คืนให้ไทยนะครับจนทุกวันนี้เกาะกงก็ยังเป็นของกัมพูชาอยู่นะครับ ครั้งที่13ครับเสียรัฐกรันตันตรังกนูไซบุรีปริตนะครับให้กับอังกฤษ เมื่อวันที่10มีนาคมพุทธศักราช2451ครับ เป็นพื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่5เหมือนกันนะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ แลกกับอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความของคนอังกฤษในไทยนะครับนะก็คือทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษเนี่ยเข้ามานะยึดอำนาจแล้วก็บังคับทำสัญญาว่าเมื่อคนไทย กับทะเลาะกับอังกฤษหรือกับฝรั่งเศสเนี่ยต้องขึ้นศาลอังกฤษหรือฝรั่งเศสหรือแม้แต่ใครก็ตามที่ไม่ใช่คนอังกฤษหรือฝรั่งเศสแต่ว่าไปขอขึ้นเป็นคนของอังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วก็เป็นอันว่ามีอำนาจมี สิทธิเหมือนกับคนอังกฤษฝรั่งเศสซึ่งคนไทยจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะก็ต้องยอมเสียพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะแลกสิทธิที่จะมีอำนาจเหนือคนพวกนี้นะครับเพราะไม่งั้นพวกนี้ก็มีเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ของไทยไปเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายนะครับ ครั้งที่14ครับครั้งสุดท้ายเราเสียเขาพระวิหารให้กับเขมรเมื่อวันที่15มิถุนายนพ.ศ. 2505เป็นพื้นที่2ตารางกิโลเมตรก็สมัยรัชกาลที่9นี่แหละครับนะ ตามคำพิพากษาของศาลโลกให้เขาพระวิหารเนี่ยตกเป็นของเขมรอันเนื่องมาจากว่าหลักฐานสำคัญของเขมรในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศสนะครับนะเมื่อสมัยรัชกาลที่5ที่6นี่แหละนะครับนะกรมพระยาดำรงเนี่ยจะไปเสด็จไป ปราสาทเขาพระวิหารเนาะในทางเขมรรู้เข้าก็ชักธงฝรั่งเศสขึ้นเลยนะรับเสด็จกันแล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับนะแล้วเขาก็เอารูปตัวเนี้ยมาเป็นหลักฐานว่า ตอนนั้นเนี่ย เขาพระวิหารเนี่ยเป็นของฝรั่งเศสแล้วดินแดนแล้วฝรั่งเศสเนี่ยครอบครอง ดินแดนในเขมรอยู่ทั้งหมดนะครับนะ ทีนี้ด้วยภาพถ่ายตรงนี้แล้วก็เหตุผลบางประการที่เราพูดไม่ได้นะครับนะก็ทำให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทซึ่งเป็นตัวแทนคนไทยไปขึ้นศาลโลกขณะนั้นเนี่ยนะครับนะไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ก็ทำให้ ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยตกเป็นของเขมรนะครับนะก็เสียไปทั้งหมด 14 ครั้งนะครับเนาะ และเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนะ10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เองนะกัมพูชาเนี่ยได้เสนอองค์การยูเนสโกนะครับนะให้ขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นมรดกโลกแต่ก็มันยังขาดข้อสรุปเนาะ ยังเป็นไปไม่ได้ว่างั้นเถอะเพราะว่าคนไทยเนี่ยไปค้านนะครับนะคนไทยไปค้านไม่ให้เขาประกาศเป็นมรดกโลก ทีนี้เพราะว่ามันยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนยังไม่ชัดเจนว่าเป็นของใครว่างั้นเถอะทีนี้เมื่อ ปี 2551 นะครับเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนนายนพดลปัทมะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรานี่แหละนะได้ไปลงนามยินยอมให้กัมพูชานะขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกนะครับแต่ฝ่ายเดียวนะ ร่วมกับนายอึงเซียนเนาะเอกอัครราชทูตของกัมพูชานะครับนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ ก็ทำให้ ทางการกัมพูชาเนี่ยก็ได้ ปราสาทเขาพระวิหารไปเต็มๆนะได้สิทธิ์ไปเต็มๆนะครับนะ นี่ก็ ทำให้ เราเสีย พื้นที่ไปทั้งหมดก็ตามนี้นะครับนะที่เราพูด มากันนี่แหละทั้ง14ครั้งนี่แหละครับนะแต่ว่าถ้าเราก็อย่าเพิ่งไปโกรธไปแค้นเครียดแค้นอะไรกับเขากันนักกันหนานะครับนะเพราะว่าถ้าเราดูกันเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ทั้งหมดที่เราเสียไปนี่นะครับนะเป็นพื้นที่ที่เราเองก็ ไปเอาของเขามาตั้งแต่โบราณโบราณเหมือนกันนะครับนะที่เราเสียไปเนี่ยก็เพื่อจะแลกดินแดนของที่เป็นของไทยแท้ๆเป็นของคนไทยแท้ๆแลกเอาไว้นะครับมาถ้ารัชกาลที่5ก็ดีรัชกาลที่1ก็ดีไม่ยอมทำอย่างนั้นเราอาจจะต้องเสียดินแดนที่เป็นของไทยแท้ๆและจะทำให้คนไทยต้องแยกกันอยู่คนละประเทศนะครับนะซึ่งทุกวันนี้เรายอมตัดเนื้อในส่วนที่ไม่ใช่ของเราออกแล้วรักษาเนื้อแท้ๆของเราเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็คนไทยด้วยกันก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ จบเรื่องของการเสียพื้นที่ของไทย14ครั้งไว้แต่เพียงแค่นี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ